แฟนบอลเรือใบและแฟนบอลอังกฤษทุกคนครับ เควินเดอบรอยน์ได้ออกมาบอกแล้วว่านี่คือช่วงเดือนท้ายๆ ที่เขาจะอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วครับ โดยเดอบรอยน์ได้ลงในช่องทางโซเชียลของตัวเองไว้ว่า นี่จะเป็นเดือนท้ายๆของเขาในฐานะนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้ หลังจากเขาค้าแข้งกับสโมสรมานาน สิบ ปี เขายอมรับว่าการตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยไม่ง่ายเลย แต่เป็นสิ่งที่นักฟุตบอลทุกคนต้องเผชิญ รวมถึงพูดถึงความผูกพันกับสโมสร เมืองแมนเชสเตอร์ แล้วก็ผู้คนที่นี่ ซึ่งทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไป พร้อมย้ำว่าเจ้าตัวเนี่ยทุ่มเททุกอย่างเพื่อทีม และพวกเขาก็ประสบความสำเร็จร่วมกันมามากมาย ซาบซึ้งใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสโมสร และขอบคุณเพื่อนร่วมทีมสตาฟครอบครัวแฟนบอลที่สนับสนุนมาโดยตลอด แม้จะต้องจากทีมไป แต่แมนเชสเตอร์จะเป็นครอบครัวของเดอบรอยน์เสมอ Enjoy มีความสุขกับช่วงเวลาที่เหลือนะครับ แต่เดี๋ยวนะ ช่วงเวลาที่เหลือ วันอาทิตย์นี้แมนเชสเตอร์ดาร์บี้ครั้งสุดท้ายของเดอบรอยน์ด้วย <laughs> ชิบหาย ใส่เต็มแน่เลย โอ้โห นี่คือความสำเร็จของเควินเดอบรอยน์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ จนถึงปัจจุบันลงสนามไป สี่ร้อยสิบสาม นัด ทำไป หนึ่งร้อยหก ประตู และ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แอสซิสต์ แชมป์พรีเมียร์ลีก หก สมัย แชมป์ เอฟ เอ คัพ สอง สมัย แชมป์ลีกคัพอีก ห้า สมัย คอมมูนิตี้ชิลด์ สาม สมัย รวมถึงแชมเปี้ยนส์ลีก หนึ่ง สมัย และฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพอีก หนึ่ง สมัย ซึ่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือพาแมนซิตี้ได้เทรเบิลแชมป์อย่างยิ่งใหญ่ในปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แฟนแมนยูอย่างผมได้แต่ใจหายนะ คือเควินเดอบรอยน์เนี่ยเราเห็นหน้าเห็นตากันมาเป็น สิบ ปี เป็นคู่แข่งหนึ่งในคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่เจอกันมาเลย แต่นอกจากจะใจหายแล้วเนี่ย ชิบหายด้วยครับ วันอาทิตย์นี้แมนเชสเตอร์ดาร์บี้ครั้งสุดท้ายของเควินเดอบรอยน์ <laughs> คิดว่าแมนยูจะรอดไหมนะ เขาเล่นกันมันแน่ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ เบาๆนะพี่